สวัสดีคนวันพุธ วันพุธดวงรายสัปดาห์ 1-7 กุมภาพันธ์ 2561 สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาที่เพจ Facebook นะ สำหรับคนวันพุธเรามีเรื่องต้องคุยกันต้องตกลงกันและทำความเข้าใจนะ สัปดาห์นี้มีสติให้มากๆ เชื่อคำอาจารย์นะ อย่าใจร้อนจะร้อนใจ อย่าบ้าพลัง อย่าหักโหม อย่าวู่วาม มันจะทำให้เกิดปัญหา น้ำเชี่ยว อย่าเอาเรือไปขวาง บางครั้งมีคนมาบอกมาห้ามมาเตือนว่าอย่าอย่าอย่าก็คือเบรกนะ ไพ่ใบนี้อัศวินดาบ ความสู้ ความลุย ความมุมานะ ความพยายาม ความทะเยอทะยานอาจารย์ว่าดี แต่บางทีอ่ะ ใจร้อนร้อนใจ จำคำอาจารย์ไว้นะ คนวันพุธ ทุกอย่างมันมีจังหวะเด้อ ถ้าคุณบ้าพลังแทนที่คุณจะได้คุณอาจจะกลับเสียก็ได้ ระวังอุบัติเหตุ เจ็บขา เจ็บเข่า เจ็บเท้า ระวังรถเฉี่ยวรถชนด้วยนะ การลงทุนมีความเสี่ยง ทำอะไรในช่วงนี้ต้องระวัง เรื่องการเงินเนี่ย ไพ่ขึ้น5เหรียญเนี่ย ได้ไม่คุ้มเสีย เหมือนอาจารย์จะเตือนคนวันพุธเป็นสัปดาห์ที่2ติดติดกันแล้วนะ อย่าสุรุ่ยสุร่าย อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย อย่าลงทุนที่มีความเสี่ยง อย่ารีบร้อนยื่นกู้ อย่ารีบร้อนเป็นหนี้ แล้วพอใจพอเพียง อยู่อย่างพอเพียงจะดีที่สุด อย่าให้ใครยืมเงินด้วยนะ ไพ่ใบเนี้ย แก้กรรมด้วยการทำทาน ให้เงินขอทาน อย่างเงี้ย คนเร่ร่อน คนจรจัด ทำบุญกับสถานสงเคราะห์เสริมดวง เล่นหวยเสี่ยงได้ แต่อย่าเสี่ยงเยอะ อย่าเล่นเยอะ อย่าโลภมาก มีเกณฑ์ถูกหวย แต่หวังเยอะ คนวันพุธเนี่ยหวังเยอะ ถูก2ตัว ถูก3ตัว อยากถูกรางวัลที่1 ถูก 2,000 3,000 อยากได้เงินแสนเงินล้าน ตราบใดที่คนวันพุธยังไม่รู้จักความพอใจ สุดท้ายคุณจะไม่มีความสุขเลย เรื่องการเรื่องงานอาจารย์ก็ยังมองว่าดีนะ ไพ่แบบเนี้ย มันมีข้อเสนอ มันมีโอกาส งานที่เก่างานเยอะ เงินน้อย แต่อยากเปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนได้ มีข้อเสนอเข้ามาเนี่ย 4ถ้วยคือ choice นะ คือตัวเลือกนะ แต่คนวันพุธเรื่องมากหรือเปล่า เลือกเยอะหรือเปล่า หวังเยอะหวังสูงหรือเปล่า ถวิลหาความสมบูรณ์แบบงานที่ดีพร้อม อาจารย์ว่ามันไม่มีอะไรที่ดีพร้อมนะ ถ้าที่ได้ไม่ดีที่ดีไม่ได้ สุดท้ายคุณเองก็เป็นทุกข์นะ ถ้าคุณพอใจ ข้อเสนอตรงนี้ดี แต่มีข้อแม้นิดหน่อย ก็ไม่เป็นไร เลือกสิ ถ้าไม่เลือกก็ได้ แต่ก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้ แต่อย่าทำตัวเป็นคนเรื่องเยอะเรื่องมาก แล้วอย่าเป็นคนใจร้อน มันจะร้อนใจ ความรักก็เหมือนกัน อย่าเจ้าแง่แสนงอน อย่าคาดหวังว่าคนทุกคนต้องเข้าใจเรา แฟนต้องเข้าใจเรา แฟนต้องจำวันเกิดเราได้ แฟนต้องจำวันครบรอบได้ อย่าไปคาดหวัง ความคาดหวังทำให้ตัวเราหงุดหงิดเมื่อมันไม่ได้ดั่งใจ ความคาดหวังทำให้คนรักของเราอึดอัด แล้วมันจะเป็นปัญหางอนกันไปก็งอนกันมา แล้วเมื่อไหร่ชีวิตจะเจริญก้าวหน้าไปสักที มัวแต่งอนมัวแต่ง้อกันอยู่แบบนี้ชีวิตไม่ต้องทำมาหากินนะ อันนี้เตือนกันตรงๆด้วยความหวังดี จะเกลียดอาจารย์ก็ได้ จะไม่ชอบอาจารย์ก็ได้ จะเลื่อนผ่านไปเลยก็ได้ แต่เตือนด้วยความหวังดีนะ สำหรับคนที่โสด คนโสดอ่ะ มันมีข้อดี คือมันมีคนเข้ามาให้เลือก แต่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ choice ที่มีอยู่คนที่เข้ามาจีบคุณเนี่ย คุณไม่ชอบเลยสักคน ต่างคนต่างมีข้อดีข้อเสีย แต่คุณคิดว่าคุณไม่เอา คุณไม่ชอบ คุณอยากได้คนที่สมบูรณ์แบบ ก็ไม่ต้องเลือกใครสักคน เข้าใจไหม ในเมื่อตัวเลือกไม่ดีก็ไม่ต้องเลือกก็อยู่ไปก่อน ถ้าจะถามหาคนที่สมบูรณ์แบบบอกเลยนะ อยู่คนเดียวสบายใจที่สุดนะ คนเก่าๆอาจจะกลับมาง้อ แต่ก็ขอบอกตรงๆนะ เสียเวลานะ สุขภาพย้ำเตือนโดยเฉพาะขาเข่าเท้า ขับรถต้องระวังนะ มีทุกขลาภนะ มีเกณฑ์ได้ซ่อมรถ แต่เรียกทะเบียนรถอาจจะให้โชคให้ลาภ แล้วไพ่อุบัติเหตุค่อนข้างชัดเจนนะ เพราะว่าใจร้อน ท้าวเวสสุวรรณติดตัวไว้ อุ่นใจที่สุด ชุดละ 239 บาท ส่งฟรีไปรษณีย์ EMS ทั่วประเทศไทย แต่ไม่มีเก็บปลายทาง วอลเปเปอร์ ปรับพื้นฐานดวง เสริมดวงมือถือ เปลี่ยนภาพพักหน้าจอ เปลี่ยนวอลเปเปอร์ ยังมีให้บริการนะ สนใจทักแชทมานะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีไม่โกรธกันนะ สวัสดีค่ะ